สวัสดีค่ะ สวัสดีไปถึง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หัวหน้าจร๊ยเจ้ผึ้งCATซิ่งจ้า ทุกคนค่ะ เนี่ยมาบรรยากาศแบบนี้ สิ่งที่จะได้มาก็คือเนี่ยมีปลาไหลนะอยู่ในเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ปลาไหลก็มาแล้วจ้า ไม่ต้องเอาออกก็ได้ละ เออไม่ต้องเอาออกดอก เดี๋ยวอายแล้วจวกไปก็ อันนั้นก็จะเอาหัวกะโหลกลงไปใส่ ไม่ต้องปลดดอก อืมเอาไว้นี่ละ เดี๋ยวมันตั้งยากเด้เดี๋ยวมันตั้งยาก ไม่ยังอ่ะ อาลาอาลามาอีกแล้วลูกอาลามาอีกแล้ว นาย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 นี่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 อึ๊บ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 เอออีกแล้ว เนี่ยนี่ละพอต้องไปง้มหา ให้แม่โคหาได้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อะไรนั่นน่ะโอ้ปลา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 
พอพอ
เออปลาคอปลาคอปลาคอนั่นละ ใส่เลยใส่เลย โอ้ย โอ้ ไปเยยลงไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ อึ๊บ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  ถอยอ่ะถอยมาละถอยมาเอาไอ้พึ่งเงียบให้ เอออ่ะ อึ๊บ โอ้ ไปเยยได้บอกหอยเชอรี่เป็นคู่พุ่นละเด้อพี่น้องค่ะ ว่านะว่านะว่านะ มีปลาบ่ หาได้ปลา เบิ่งเด้อล่ะเบิ่งเด้อ เนี่ย เครื่องสูบน้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่จัดให้ ไม่ใช่เหงาติดนี่ตาย้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะต้องไปดูที่ หน้างานก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมา เดี๋ยวจะมาเก็บภาพบรรยากาศ ให้ เอฟ ซี ได้ชมการทำงานของหัวหน้าจร๊ยสายโหดนะคะ วันนี้สายโหดหาปลาค่ะ วันนี้น้องแมวไม่ได้ออกมาแต่เจ้าฮิตาชิร้อยสามสิบก็หาปลาได้เหมือนกันนี่วิดน้ำขึ้นไปเลยจ้ะ โอ้โห ปลาไหลยั่วๆเด้อพี่น้องคะ เนี่ย ว้าว วาย โอ้ยปลาแม่ลูกละ นั่นน่ะ <laughs> ว่าเอากะละมังลอยลงไปน้ำล่ะหาได้จับได้ก็ใส่ลง เออเอาไปวางใกล้ๆก็ได้ลูกหาจับมาก็ได้โยนใส่ ระวังเด้อยางนั่นน่ะระวังเปลือกหอยเชอรี่เด้อ โอ้ เอ้ย โอ้นั่น เออไปไปเอาไปก่อน โอ้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ว่าเฮ็ดงานนี่ก็เป็นตาสิไปลงหาจับปลาอยู่เด้ล่ะแม่เนาะ เฮ้ย โอ้ปุ๋ยอย่างดีเลยนะคะ ทุกคนขาเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยที่ว่าเป็นขี้เลนนี่น่ะ พอแห้งไปเนี่ยโอ้โห สุดๆเลยแหละทุกคนเอ้ยว้ายอย่าสิดแห้งไออย่าสิดแห้ง อย่าสิดแห้งไอจ๋าอย่าสิดแห้ง เอ้ใครโทรมาหาหัวหน้าจร๊ยเอ่ย ตักขี้เลนออกจะได้ตากหน้าไว้ แดดออกเราก็จะได้ตากหน้าไว้ มันก็จะได้แห้งนะทุกคน แล้วก็ ถ้าเกิดเราเสร็จงาน เราก็จะได้ปาดปาด มันก็จะสวย โอ้ มันเป็นเศรษฐกิจพอเพียงได้แบบสวยๆเลยนะคะ ทุกคนคะนี่น่ะ พื้นที่เท่านี้นะคะ มันเป็นความฝันของใครหลายๆคนสำหรับการที่จะทำโคกหนองนาเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ ความสุขของใครหลายๆคน การที่เราจะได้ทำความฝันตัวเองให้มันเป็นจริงนี่มันบางครั้งมันก็ต้องผ่านอุปสรรคนะคะ แต่ในเมื่อเราคิดที่จะทำอย่างนี้แล้วมันก็มันต้องไปถึงชัยชนะความสำเร็จแน่นอนค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่อาจจะมีโครงการแบบนี้ลักษณะคล้ายๆกันประมาณนี้เนาะสำหรับการขุดสระเพื่อที่ จะทำเป็น พื้นที่ ในการเลี้ยงชีพต่อไป โอ้ยวิชาการก็มาจ้ะทุกคน สนุกสุขสันต์กันไปค่ะทุกคนคะอ่ะเมาส์มอยซอยเก้าตามสไตล์ของเจ๊ผึ้งเนาะทุกคนหลายๆท่านก็อาจจะคุ้นชินบางท่านก็อาจจะยังไม่คุ้นชินนะคะ แต่ก็อย่าว่ากันเลยเนาะพอเจ๊ผึ้งจะเป็นคนสไตล์นี้แหละเนาะสนุกสนานเฮฮาไปเรื่อยๆค่ะ แล้วค่อยเจอเจอกันในคลิปหน้า รักและคิดถึง เอฟ ซี หวังดีเสมอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม และก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เจ๊ผึ้ง แล้วเดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะพยายามอัปเดตการทำงานของหัวหน้าจร๊ยให้ทุกคนได้เห็นเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เจ๊ผึ้งก็จะขอกล่าวคำว่าลาก่อนบ๊ายบายสวัสดีจ้า